ดีคุณผู้ฟังครับ เอฟ ซี ช่องโลกบันเทิงทุกท่านนะครับ รวมไปถึง เอฟ ซี น้องตุ้ย ที เค ที ดี ด้วยนะครับ อัปเดตกันหน่อยครับสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนุ่มตุ้ยนะครับผมมีข่าวมานะครับจากเพจข่าวลูกทุ่งครับเมื่อประมาณ สอง วันที่แล้วนะครับว่า ดังเร็วและมี เอฟ ซี แม่ติดตามเยอะมากๆทุกๆวัน แถมเก่งขึ้นทั้งร้องเพลงการพูด การโชว์บนเวที ตุ้ยทศวรรษคู่หวานตุ้ยเคส จุดแข็งคือการไลฟ์สดกลุ่มปิดประสบความสำเร็จมีโชว์เด็ดๆทุก อี พี แต่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ หนุ่มตุ้ยขอสงบจิตใจลาอุปสมบทที่วัดบ้านเหล่า บ้านหนองกุงสวรรค์ ตำบลหนองกุงสวรรค์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วัดบ้านเกิดนั่นเองนะครับ เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ข้าพเจ้านายทศวรรษศรีคุณหาดขอลาอุปสมบท ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับข้าพเจ้าในการอุปสมบทครั้งนี้ ขอให้กุศลจากการที่ทำบุญครั้งนี้ จงประสบแก่ผู้ร่วมทำบุญและครอบครัว จงพบแต่ความสุขความเจริญ คิดทำการใด สมหวังดังใจทุกประการเทิน ปงปล่อยวางไม่โกรธไม่เกลียดใคร สาธุ ส่วนใครจะถือหมอนให้นาคตุ้ยนั้นก็ต้องรอดู ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้จ้า แต่คาดว่า เอฟ ซี เดากันไม่ยากแน่นอน เอฟ ซี ต่างพากันอนุโมทนาสาธุบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วย เครดิตตุ้ยทศวรรษศรีคุณหาด แฮชแท็กข่าวลูกทุ่ง แฮชแท็กข่าวลูกทุ่ง ข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง แฮชแท็กข่าวลูกทุ่ง เพจข่าวบันเทิง ลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่ง และก็อย่าลืมด้วยนะครับผมในส่วนของ อี พี หก นะครับ เร็วๆนี้นะครับผมสนุกกันแน่นอนนะครับ และ ทีมงานโลกบันเทิงนะครับ จะไม่พลาดถือโอกาสไปร่วมงานอุปสมบทของหนุ่มตุ้ยในครั้งนี้แน่นอน ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกบ้านครับผม